เลยเลยเลยไม่ถามท่าน
อาจารย์ก็รู้แล้วว่าทางนี้กรรมเยอะนะ
ไม่ต้องถามอาจารย์ก็รู้
นั่นแหละ เออ
เอา
สังสารวัฏมันเยอะ
เออ
กรรมมันเยอะ ดังนั้นก็อย่าไปคอยรู้กรรมมาก มีหน้าที่คลี่คลายอย่างเดียว
แต่อาจารย์จะไม่เน้นให้ให้นั่นหรอกอาจารย์จะพาคลี่คลายเอง
อืม
อืม
นั่นแหละ
จ้ะ
เนาะ เดี๋ยวท่านพาคลี่คลายหน่อย ถ้าเผื่อมีใครอะไรติดค้างจะได้คลี่คลายช่วยกันไป
ครับ
เพราะมันจะเป็นนำร่อง
ครับ
ของพวกเธอปกติมันปกปิดไง
อืม
ทำดีมาบ้างมันก็เลยรู้สึกสบายๆ แต่จริงกรรมมันรอคิวอยู่
อืม
บางคนเกษียณแล้วก็ทุกข์เลยนะ
อืม
เกษียณปุ๊บป่วยล่อแร่ล่อแร่เลยเพราะอะไร ตอน ตอนที่ทำงานเพื่อสังคมอ่ะ มันชดเชยไปด้วย แต่พอเกษียณมันอยู่เฉยๆ
อืม
มันไม่ค่อยได้ให้ มันไม่ค่อยได้เสียสละ กรรมมันก็ลุมเอาลุมเอาลุมเอาเลยทีนี้
อืม
<laughs> มันไม่ได้เสียสละเหมือนตอนที่ได้ออกแรงทำงาน เข้าใจไหม
เหมือนแฟนผู้หมวดน่ะหมวดบรรจงอ่ะ
เออ
เห็นไหมเพื่อนพี่อ่ะ
เออ
อ่าเนี่ยพอเกษียณปุ๊บเป็นเลย
อเล็ก อเล็กอเล็กอ่ะ
ใช่เป็นเลย
มันมันไม่ได้ทำงานเพื่อส่วนรวมบ้างไง
ครับ ครับ
มันก็เลยลำบาก
เนี่ยหนูหนูก็สื่อสื่อไปให้นะเนี่ย
เนี่ย
อ่า
<laughs> นั่นแหละจะได้มีส่วน
ที่พูดถึงปุ๊บเขาก็รู้แล้ว
เออ
อ่าเจ้ากรรมนายเวรก็รับรู้
ดำริถึงกันได้หมด
ค่ะ
จิต จิตที่มันไว มันไม่ได้เหมือนคนต้องเอาตัวไป
ครับ
แต่ดวงทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเขาก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกัน เขาไม่อยากจะใช้กรรมใช้เวรเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าไปกำไว้ อย่าไปอมพนำปากเวลา
อืม
อโหสิมันยากจริงๆนะ ให้อภัยคนเนี่ยเพราะอะไร กรรมมันจะพาให้เราใช้
อืม
กรรมมันไม่พาให้อโหสิง่ายๆหรอก มันจะพาใช้ใช้ใช้อย่างเดียวจนลำบาก
อืม
ลำบากจนแย่ แย่แล้วสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ อโหสิก็ได้
อืม
สุดท้ายตอนนั้นลำบากไง ก็ทำอะไรไม่ได้ มันแย่ไปแล้ว
อืม
อ่า
อย่าให้มันแย่จนขนาดที่จะ <laughs> ยอมไม่เป็นน่ะ
อืม
เห็นไหม ต้องยอมเป็น
ทำไมคนตายตายเสร็จพวกเราไปขอขมากรรมศพอ่ะ <laughs> ขอ
อืม
อันนั้นก็ไม่ได้
อโหสิกรรมกับศพ
มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะ
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้แล้วเหมือนพระอาจารย์ว่าเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องไป เออ
เคาะลงแล้วเคาะลงอีก
ก็ลง
เนาะ มาเดี๋ยวท่านพาขอคลี่คลายกรรมหน่อย
ค่ะ
อ่า พนมมือขึ้นมา อ่ะ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความโกรธเคืองทั้งหลาย
ความโกรธเคืองทั้งหลาย
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
อคติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ที่ตอกย้ำมา
ที่ตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในคำมั่นสัญญา
ในคำมั่นสัญญา
สัจจะอธิษฐาน
สัจจะอธิษฐาน
คำวิงวอนร้องขอ
คำวิงวอน ร้องขอ
ที่เป็นเงื่อนไข
ที่เป็นเงื่อนไข
เป็นข้อผูกมัด
เป็นข้อผูกมัด
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อสามีภรรยา
ต่อสามีภรรยา
ต่อบุตรธิดา
ต่อบุตรธิดา
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
ที่ยังคอยหวงห่วง
ที่ยังคอยหวงห่วง
อาลัยอาวรณ์
อาลัยอาวรณ์
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในกายในจิต
ในกายในจิต
ในบุคคลทั้งหลาย
ในบุคคลทั้งหลาย
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ในที่อยู่อาศัย
ในที่อยู่อาศัย
ในปัจจัยสี่
ในปัจจัยสี่
ในการใช้ชีวิต
ในการใช้ชีวิต
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในบุญบารมี
ในบุญบารมี
ในคุณงามความดี
ในคุณงามความดี
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในการสร้างสมบารมี
ในการสร้างสมบารมี
มุ่งหวังตั้งเอา
มุ่งหวังตั้งเอา
ในบารมีทั้งหลาย
ในบารมีทั้งหลาย
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ปฏิฆะปรามาส
ปฏิฆะปรามาส
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
ต่อพระอริยเจ้า
ต่อพระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
เราครุครูบาอาจารย์
เหล่าครูครูบาอาจารย์
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูร
บูรพกษัตริย์เจ้า
บูรพกษัตริย์เจ้า
ที่เป็นภาคส่วน
ที่เป็นภาคส่วน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการให้ทาน
ต่อการให้ทาน
ต่อการออกบวช
ต่อการออกบวช
ทั้งของตนเอง
ทั้งของตนเอง
และบุคคลอื่น
และบุคคลอื่น
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เบียดเบียน
ที่ได้เบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ในชีวิตทั้งหลาย
ในชีวิตทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในที่อยู่อาศัย
ในที่อยู่อาศัย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทำให้อยู่ยาก
ทำให้อยู่ยาก
ทำให้ลำบาก
ทำให้ลำบาก
เดือดร้อนกาย
เดือดร้อนกาย
เดือดร้อนใจ
เดือดร้อนใจ
อึดอัดขัดเคือง
อึดอัดขัดเคือง
ต่อการเป็นการอยู่
ต่อการเป็นการอยู่
หรือกรรมอันใด
หรือกรร มันใด
ที่ผิดศีลผิดธรรม
ที่ผิดศีลผิดธรรม
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ในทรัพย์สมบัติต้องห้าม
ในทรัพย์สมบัติต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
บุคคลต้องห้ามทั้งหลาย
บุคคลต้องห้ามทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นการทะเลาะเบาะแว้ง
ที่เป็นการทะเลาะเบาะแว้ง
เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
กระทบกระทั่ง
กระทบกระทั่ง
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
ดุด่าว่าร้าย
ดุด่าว่าร้าย
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ในสามีภรรยา
ในสามีภรรยา
ในบุตรธิดา
ในบุตรธิดา
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในผู้มีคุณทั้งหลาย
ในผู้มีคุณทั้งหลาย
ในบิดามารดาทั้งหลาย
ในบิดามารดาทั้งหลาย
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
และขอประกาศสละ
และขอประกาศสละ
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้ล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงเกิน
ได้เบียดเบียน
ได้เบียดเบียน
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
น้อมองคุณทั้งหลาย
น้อมองค์คุณทั้งหลาย
ทรงโปรดเป็นประธาน
ทรงโปรดเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
อโหสิ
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 อโหส
อิโหสิ
และขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
และขอให้เราเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
พึงได้มีส่วน
พึงได้มีส่วน
ในการเสียสละ
ในการเสียสละ
ในการให้ทาน
ในการให้ทาน
ในการเกื้อกูล
ในการเกื้อกูล
ต่อโลกสังคม
ต่อโลกสังคม
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อองค์มหาบารม
ต่อองค์มหาบารมี
ี ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
แห่งพระสัจธรรม
แห่งพระสัจธรรม
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลและนานเท
ไปิตลอดกาลนานเทอญ
น โส โสโส
สาธุสาธุสาธุ
เนี่ยหลุดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย ไม่รู้กี่พุทธันดรกี่ภพกี่ชาติแล้ว
อืม
แต่มันไม่ทำไง
อืม
อโหสิเรื่อยๆ ประกาศให้เรื่อยๆ อโหสิเรื่อยๆ ประกาศให้เรื่อยๆ แค่นี้ก็เบาไปตั้งเยอะแล้ว เบาออก เบาออก เบาออกคลายออกคลายออก
แต่แต่เมื่อกี้ ตอนที่ท่องหนูจะนึกถึงหน้าทุกคนที่
มันจะมาเอง
นั่นแหละหนูนึกถึงหน้าหมด
เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะบริวารหมูหมาลูกเต้าหมดเลย
การคลี่คลายกรรมเนี่ยมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ไม่ว่าจะเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องไอ้คนที่แบบ
นั่นแหละ
คือหนูนึกเห็นหน้าหมดเลยอย่างเงี้ย
อะไรที่มันขัดใจจิตใจมันจะออกมาเรื่อยๆ
นั่นแหละ ออกมาหมดเลย
มันจะมอง
พอท่านคุยหมด พอท่านจะไปเขี่ยออกให้หมด
นั่นแหละเห็นเห็นหมดเลยแหละใจนึกถึงหน้าคนที่แบบ
ไม่ปกปิด อืม นั่นแหละ อโหสิทุกครั้งเขาก็มีส่วนไปด้วย
ทุกอย่างตามไปหมด นั่น
ดังนั้นก็จะมีพระอยู่ว่าประธานไม่มีประธานพูดได้ตลอดนะ
เหมือนเราไปทำตรงไหนแล้วก็คิดถึงเห็นหมด
ครับ
กรรมตอนนั้นก็อโหสิตอนนั้น
ติดตาม ก็แบบเรา
อืม
เนี่ยทำงานอยู่หงุดหงิดละ
งง
อโหสิ
ไปส่งมาเมื่อไหร่ ก็ว่านะ
อย่ารอ
อะไรไม่สบายใจก็
เป็นคนเจ้าก็นี่แหละ
เลย อโหสิไป
เออ
อโหสิ
อโหสิเลยอย่ารอเก็บไว้
เออไปไปไป
ค่ะคนอื่นก็ต่อว่ามาเราก็ยิ้ม
ก่อน
อโหสิ
อโหสิไปหยาดน้ำอะไรไป
บางคนก็พูดต่อปากไม่ได้ก็อโหสิภายในไปก่อน
ไปไป
นั่งขัดสมาธิได้นะ เอาท่าที่สบาย
ดูใจได้พี่
เราเป็นกุศลก็ต้อง
เอา
นั่ง
ให้หมด
ที่ท่าสบายอย่า
สมาธิอยู่
อย่าไปทำให้สังขารมันลำบาก
คือ พระอาจารย์บอกว่าธาตุขันธ์คือถ้าเราเมื่อยเราก็ต้องขยับ
ถูกแล้ว อย่าไปนั่ง คือเราอยู่ในสังคมต้องเรียบร้อย อย่างนี้ดี นี่ดีไง แต่ที่จริงท่านให้ร่างกายไม่เบียดธาตุขันธ์ ให้มันเป็นธรรมชาติเลย ธาตุขันธ์มันก็ธรรมดา เมื่อยแก่ไปตามธรรมดา เสื่อมบ้าง ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง
เจ็บหัวเข่า
อันนี้ใกล้เกษียณยัง
เกษียณแล้วครับ
เกษียณแล้ว
เออ เกษียณหมดละ
เรียนหมดแล้ว
เกษียณหมดแล้ว
โอ้ ดีใจด้วย แต่บางพวกอ่ะ กินแรงไว้เยอะ เกษียณแล้วก็ยังเขาเอาไปทำงานอีกนะ ก็จะเรียกไปทำงาน ทำงานอยู่นั่น เขาเรียกว่ากินแรงไว้เยอะ <laughs> แต่ถ้าคนไหนทำเสียสละไปก็จะได้ทำแค่เสียสละแบบที่เราที่เท่า เท่าที่เราจะทำได้ ไม่เป็นไร เคลียร์เลยนะ เอาไปเคลียร์